เทแป้งขนมปัง แล้วก็แป้งสาลี
เพิ่งเคยเห็นแม่ใช้
เกลือนิดหน่อยใส่น้ำร้อนลงไป ผสมให้เข้ากัน พอเข้ากันประมาณนี้แล้วก็ใช้มือนวดลงไป
โอ้
นี่กดลงไปกดแล้วก็นวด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 
โอ้ด้วยหน้าแบบนั้นนะ
การทำอาหารนะต้องทำอย่างจริงจังแล้วก็ใส่ใจด้วย
โอ้โห นี่ผมอยากทำบ้างอะ เป็นก้อนนุ่มๆเด้งดึงจริงๆด้วยอะ
เอาแรปปิดไว้ทีนี้ก็พักไว้แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
โอ้โห
เอาละ ก็ต้องซอยกระหล่ำก่อนนะกระหล่ำซอยไป
โอ้
นี่ซอยแบบนี้นะลูกเห็นไหมสับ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 
โอ้ยเท่มากเลย
นี่ <laughs>
นี่ทำครัวนั่นน่ะ
อันนั้นเองเหรอ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยแล้วก็ตั้งไว้สักพัก ต่อไปก็นำเนื้อหมูที่เหลือมาหั่นให้บางๆจากนั้นก็สับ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 
โอ้
เวลาแบบนี้พูดความจริงแบบนั้นมันน่าหงุดหงิดที่สุดเลยนี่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 
โอ้โห
แล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อยจากนั้นก็ใส่ขิงขูด
หนวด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 
ทำแบบนั้นไม่ได้นะจึงนะเดี๋ยวแม่ยืดแผ่นแป้งแล้วชินจังใส่ไส้นะดีไหม
ครับ
เอาละนะกดลงไปแล้วก็นี่ใช้ไม้
โอ้
หมุนพอได้แผ่นแป้งแบบนี้ก็เอาน้ำแตะที่ริมแผ่นแป้ง
โอ้
แล้วก็ค่อยๆปิดมันนี่เป็นแบบนี้เห็นไหม
โอ้ เกี๊ยวซ่าละ